สวัสดีครับ พบกับ Amulet Prince อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้มีพระหลวงพ่อคูณนะครับ มานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามช่องใน Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านค้าสั่งซื้อสินค้านะครับ มีใน Lazada Facebook แล้วก็ Line และเบอร์โทรโดยตรงได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็มีพระหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งซุ้มเรือนแก้วปี 2536 เนื้อเงินนะครับ เสาห้านะครับ เนื้อเงินเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้หรือสั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับ นี่นะครับ ปีใหม่นี้นะครับไวรัสโควิดก็ยังระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราก็ผ่านโควิดมา 2 ปีได้แล้วนะครับ ก็ทุกท่านก็คงจะมีประสบการณ์ แล้วก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารในการป้องกันตัวจากโควิดนะครับ แม้จะมีโอมิครอนเข้ามาใหม่นะครับ แต่คิดว่าทุกท่านก็น่าจะไม่วิตกกังวลมากนะครับ ล้างไม้ล้างมือบ่อยๆนะครับ ล้างมือใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับ ลืมนะครับหน้ากากสำคัญมากนะครับ จากประสบการณ์โดยตรงของผมเองเลยนะครับ คุณแม่นะครับไปวัดนะครับ แล้วก็เจอนั่งอยู่ในวัดในศาลานะครับ เตรียมภัตตาหารถวายพระตอนเช้านะครับ ก็มีผู้ป่วยที่ผู้ติดเชื้อนะครับ มาร่วมด้วยนะครับ แต่ทุกคนในวัดก็ใส่แมสนะครับ ส่วนหน้ากากทุกคนก็ไม่มีใครติดเชื้อนะครับ ก็กักตัว 14 วันก็ไม่มีใครติดเชื้อสักคนเลยนะครับ ทั้งผู้ติดเชื้อเอง ผู้ป่วยเองที่ติดเชื้อโควิด ก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ญาติโยมทุกคนก็ใส่หน้ากากพระก็ใส่หน้ากากไม่มีใครติดเชื้อเลยนะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นหน้ากากนี่สำคัญมากๆนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามช่อง Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกท่านนะครับ เดินทางกลับปีใหม่นะครับ กลับจากบ้านนะครับ มาทำงานนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ปลอดภัยจากโควิดครับ บารมีหลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ สาธุ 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 คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ